maxvalu ถึง maxvalu แล้ว วันนี้เราเข้าครั้งแรกใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
เรามาเที่ยวกันวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ
ช่อง Annalog
Anna เราอีกแล้ว วันนี้อันนากับคุณพ่อนะ มาแวะที่ที่หนึ่งก่อนที่เราจะกลับบ้านกัน ที่ที่นั้นก็คือ
maxvalu
maxvalu เปิดใหม่นะครับ อยู่ที่ตลาดลาดสวายลำลูกกาคลอง 4
ไม่ได้เปิดใหม่เปิดมานานแล้วแหละ12
เปิดตั้งแต่ 12 ก็ไม่กี่วันเองประมาณสัปดาห์หนึ่งเพราะว่าช่วงแรกเราไม่ได้มาเนอะนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าใน
ใช่
maxvalu มีอะไรบ้างล่ะ เราเข้าไปดูกันเลยไป
เฮ้ย
มาถึงแล้วนะครับ นี่คือป้าย maxvalu
นี่ใหญ่มากวู
ไปเราเข้าไปดูข้างในกันนะว่าจะมีอะไรบ้าง
ตื่นเต้นมากเลย
ตอนนี้เราจอดรถอยู่ข้างหน้านะmaxvalu นี่อยู่ตลาดลาดสวาย
มาสบายเห็นห้างอยู่
ไป ข้างในใหญ่มากมีของกินน่ะ เยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
แต่ตอนนี้ต้องการของ
ตอนนี้เราอยู่ในโซนอาหารอันนาอยากจะดูอะไรอีกลูก ดูอะไรอีก
มีตรงไหน พ่อ
มัน
มันไม่ได้มีแค่นี้ดู
ก็จะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าเนอะ
แต่เขายังไม่ให้เปิดตรงนี้นะ
ใช่ตรงนี้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขายังไม่ให้ซื้อเป็นแบบพวกเหล้าพวกเบียร์พวกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อุ้ย
ไหน
พ่อมาหานี่ก่อน
โอ้โซนอาหารแมวโซนของแมว
ไม่ใช่
ของสุนัข
อุ้ยตกใจ เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมคะทุกคนดูนะหนึ่งจ้ะ
<laughs> ไหนไปดูโซนไปอันนาอยากกินอะไรไหมอยากจะกินอาหารเมื่อกี้ไหม
อยากกินอาหารแมว
เอ้ยอันนี้มันอาหารแมวแล้ว
อ่ะนม
นมอ่ะไปดูก่อน เผื่ออันนาอยากจะเอาขนมอะไรบอกนะ
อุ้ย
เดี๋ยววันนี้พ่อซื้อให้หลังจากที่อันนาสอบเสร็จแล้วนะวันนี้อันนาสอบเสร็จ
นี่
<laughs> เต้นเต้นเต้น เอาอะไรเอาขนมอะไรนะลองเดินดูก่อนก็ได้ลูก ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะ นี่เหรออันนี้เหรอพิงเกิลเหรอโอเคเอาสีอะไร
ได้
สีเขียวสีส้มสีแดง
สีอันนี้
สีนี้นะโอเค
อุ้ยกระทะ
ไหนดูซอยนี้ไหม
ตรงนี้ก็เป็นขนม
ขนมนะนี่นะดูขนม
เพราะว่าจะเอาไปกินวันเสาร์ด้วยจะได้มี
กินวันเสาร์ด้วยเหรอที่โรงเรียนเหรอ
ค่ะ ว้าวยางมัดผม
โอ้ยางมัดผมสวย
อุ้ยสีดำ
อืม
อุ้ยสีเรนโบว์
ไหนไปดูทางนู้นกันปะมาทางนี้กันไปดูต่อ
อุ้ยตรงนี้ก็มีขนม
มีพวกลูกอมอะไรอย่างเงี้ย
ลูกขนมครับ
อืม
โอ้วิตามินดี
<laughs> วิตามินกัมมี่
วิตามินอ่ะ
ไม่เป็นไร แสดงว่าขายดีเนี่ยมีคนซื้อไปเกือบจะหมดแล้ว
ค่ะ หนูเคยกินด้วยที่โรงเรียน
อืมอร่อยไหม
นั่นแหละ
อืม
แต่หนูยังไม่
ไม่เอาเหรอ
เอาไหม
เอาไหมอยากกินไหมล่ะ
อยากกิน
โอเคอ่ะไหนดูที่วิตามินกัมมี่
เฮ้ยยังไม่หมดเลย
อ่ะ
เหลือกี่อันสอง
สองอันอ่ะหยิบมาหนึ่งอันวิตามินกัมมี่ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อดูอะไรอีกลูก
ต้องมาตรงนี้ก่อน อู้โลกช็อกโกแลตด้วย
ใช่ช็อกโกแลต
หนูเคยเห็นโลกแบบขนมแบบนี้มาด้วย
อืม
แต่หนูไม่อยากกิน
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
อ่ะไปดูโซนต่อไป
ลองกินกุนเชียงได้ไหม
ได้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กุนเชียงนะ
เอาแค่ 3 ชิ้นก่อนได้ไหม
เอาแบบไหน
เอาแบบ3ชิ้นก่อน
ไหนนี่คือกุนเชียงผสมไก่หมูผสมไก่ หมูผสมไก่กุนเชียงหมูเอาแบบไหนดี อันนี้หมูล้วนหมูผสมไก่เอาแบบไหนดี
อันไหนที่พ่อคิดว่าอะไร
พ่อว่ามันก็ได้ทั้งสองอย่างแหละจะเอาแบบหมูล้วนปะล่ะ หรือเอาหมูผสมไก่
หมูผสมไก่
อ่ะนี่เลยอ่ะเราจะซื้อกุนเชียงไป
คือนายเพิ่งกินกุนเชียงครั้งแรกหรือเปล่าก็
โอเคกินวันนี้เหรอหรือจะกินวันพรุ่งนี้
จะกินวันนี้
วันนี้นะโอเค
กิน
เดี๋ยวพ่อทอดให้
เอาแค่ 3ชิ้นก่อนเพราะว่า กลัวกินไม่หมด
<laughs>
เพราะว่านะ
โอเค อ่ะงั้นเราไปจ่ายตังค์กันเนอะ
ถ้าไม่
นี่ก็คือใน maxvalu นะที่เปิดใหม่
แต่นายอยากให้พ่อลองทอดก่อน ทอดมันจะดีขึ้น
ได้
นายรู้สึกว่าน่าจะทอด
ปะงั้นเราไปจ่ายตังค์กัน ตอนนี้เราอยู่ในโซนผลไม้นะมาดูผลไม้กันเลย ผลไม้นะ ทุเรียน ทุเรียนอันนาเอาอะไรดีลูกเอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
อยากให้หนู
เอากล้วยเนอะ
ตัวอย่าง
โอเคปะ นี่นะผลไม้ก็น่ากินนะ
แก้วมังกรหนูค่อยกินวันหลัง
แต่เขาทำไว้ให้เลยนะเนี่ยก็ดีอยู่นะ ทุเรียนก็น่ากินอยู่นะ
แก้วมังกรหนูค่อยกินทีหลังนะคะ
โอเคอ่ะงั้นเราไปคิดตังค์กันเลยปะ โอเคตอนนี้เราจ่ายสตังค์แล้วเรียบร้อยทั้งหมดกี่บาทลูก
ทั้งหมด 31
300 300เท่าไหร่320กว่าบาท20กว่าบาทและนี่ก็คือโอ้มีทุเรียนด้วยนะ
20 อ๋อ 20 อ๋อมันผิด ใช่
ทุเรียนด้วยและนี่คือของอันนา
อันนี้หนูเรื่องกำน้อยหน่อยให้พ่อเพื่อจะได้ลดน้ำหนัก
จะได้ลดน้ำหนักอ่ะโอเคสำหรับวันนี้เรามาเยี่ยมเยียน maxvalu นะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
ครั้งหน้าจะมา
โอเคครั้งหน้าเดี๋ยวมาใหม่อ่ะสำหรับคลิปนี้อันนากับคุณพ่อขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ
บ๊ายบาย